ต่อไปจ้า ดวงที่8ดวงที่8แล้วสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเราจะลองนับดูนะว่า ในคืนนี้ เขาจะมากี่ดวง เพราะว่า1อาทิตย์ที่เรารอมา ไม่ได้มานะ ไม่ได้มา เลยเพิ่งจะมาคืนนี้ ตะกี้ไป7แล้วเนาะที่อัปโหลดไป เห็นไหมเวลาอัปโหลดมันจะ ไม่ห่างกันมากเลย เราจะ อัพไว้เป็นสถิตินะ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่หน้าต่างไม่รู้จะเห็นไหม พื้นล่างเราอยู่ชั้น2อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไม่โผล่เหรอ หายไปแล้ว อ๋อ นึกว่าหายแล้วหายเลย นกไปแล้วล่ะ เขาจะรับไปข้างหลัง ถือจะอ้อม ต้นไม้เหลือเกิน มันติดต้นไม้ใหญ่แล้วนะ ไปแล้ว แต่อันที่จริงต้นไม้ วันนี้ก็แปลกนะ มันทำไมเป็นสามเหลี่ยม เพราะว่า ทุกวันมันก็ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมนะ แต่วันนี้อีต้นไม้เนี้ยที่เขาหายไปอ่ะ มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ ก็แปลกดีเหมือนกัน ดวงที่8ไปแล้ว มันไม่ได้ขึ้นจากดินนะ มันจะขึ้นมาจากฟ้าเห็นไหมพอเราถ่ายทีไรมันจะขึ้นตำแหน่งนี้ตลอด มันทะลุออกมาจากกลางฟ้านะ